เรือง คิดสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ ขอให้เจอแต่คนรักจริงใจมีความสุขกันนะคะ เรามาดูเหรียญแรกกันเลยค่ะ วันนี้มานำเสนอเหรียญแรกนะคะ นั่นก็คือเหรียญรูปหงส์นั่นเองค่ะ เหรียญรูปหงส์นะคะ เป็นเหรียญบาทนะคะ เป็นเหรียญพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ เหรียญที่อยู่ในมือแอดเช่นเดิมค่ะ แอดไม่ได้ไปบูชาหรือไม่ได้ไปซื้อหรือว่าไม่ได้ไปหาที่ไหนมาค่ะ เป็นเหรียญที่สะสมส่วนตัวมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูด้านข้างนะคะ อาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญสะสม คือไม่ได้คิดว่าจะเอามา ขายต่อหรือว่าอะไรนะคะ เป็นเหรียญสะสมเป็นความสุขทางใจนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ ไม่ได้เอามาให้ชมเพื่อขาย ไม่ได้เอามาให้ชมเพื่อเก็งราคานะคะ แต่เอามาให้ชมเฉยๆ นี่ค่ะ เป็นเหรียญรูปหงส์นะคะ สวยงามค่ะ นะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าเช่นเดิม นี่ด้านหลังนะคะ นี่เหรียญที่หนึ่งนะคะ ยังอยู่ในเหรียญที่หนึ่งนะคะ ยังเป็นรูปหงส์อยู่นะคะ นี่เหรียญที่หนึ่งค่ะ ให้ดูด้านข้างนะคะ นี่ด้านหน้าค่ะ สวยงามนะคะ ใครที่ชอบสะสมเหรียญก็มาชมได้นะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ มาชมด้านหน้านะคะ โอ้เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะคะ เป็นเหรียญเก่านะคะ เป็นเหรียญเดิมๆเดี๋ยวหารูปด้านหน้าสวยๆมาให้ชมนะคะ ชัดๆ นี่ค่ะ ให้ชมนะคะ สวยงามนะคะ เป็นด้านบนนะคะ นี่เหรียญที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปดูเหรียญที่สองกันต่อนะคะ ว่าเหรียญที่สองมีเป็นรูปอะไรนะคะ ชมเหรียญที่หนึ่งไปก่อนนะคะ ค่ะ ให้ชมใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปเหรียญที่สองนะคะ ก่อนที่จะไปเหรียญที่สอง ในหลวงรัชกาลที่เก้า สวยงามมากๆนะคะ นี่คือมีตำหนินิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็น สะสมทางความส่วนตัวเนาะ ความสุขส่วนตัวนะคะ เป็นการสะสมความสุขส่วนตัวนะคะ เราไม่ได้สะสมไว้เพื่อหาขายหรือว่าเก็งกำไรนะคะ เราสะสมเพราะว่าเป็นความสุขส่วนตัวนะคะ นี่เหรียญที่หนึ่งนะคะ เราจะไปเหรียญที่สองกันนะคะ